สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เล็กจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการบำรุงมะม่วงนะคะ ช่วงที่ติดดอกเนี่ยแล้วก็ติดผลเห็นไหมคะเล็กๆเนี่ย ให้ติดลูกดกนะคะ เพราะว่ามะม่วงออกดอกเยอะก็จริงแต่ส่วนมากจะร่วงนะคะ สาเหตุเกิดจากว่าต้นของมะม่วงนะคะ ไม่ได้รับการบำรุงเนาะ วันนี้เล็กจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการทำให้มะม่วงติดลูกดกนะคะ ซึ่งทำทุกปีแล้วเห็นผลทุกปีนะคะ จะสังเกตว่าถ้าย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของเล็กนะคะ มะม่วงทองดำ มะม่วงแก้วนะคะ หรือมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย มันจะดกมากนะคะท่านผู้ชมคือทำสูตรนี้เลยนะ อันนี้เป็นมะม่วงที่อยู่หลังบ้านนะคะ เป็นปีแรกด้วย ปีแรกที่แม่ปลูกไว้นะคะ มันเกิดดอกปีแรกแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะคะ เล็กก็เลยจะมาบำรุงเป็นพิเศษเพื่อจะได้รู้ว่าเออให้มันติดลูกดกนะคะ แล้วจะได้รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะ ไม่ต้องหมักนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนแรกนะคะ ที่เล็กจะบอกก็คือนี่เป็นเศษอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็ที่จริงแล้วในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ท่านได้บอกไว้เล็กอ่านในหนังสือของท่านอาจารย์ดอกเตอร์ทิศพัฒน์นะคะ มันมีอยู่หน้าหนึ่งเศษอาหารต่างๆเนี่ยอย่าทิ้งนะคะ มันจะย่อยนะคะ ย่อยจนหายไปหมดนี่ในช่วง ยี่สิบแปด วันนะคะ ในหลวงท่านเคยตรัสไว้นะคะ ท่านผู้ชมดีมากๆเลย อ่า เดี๋ยวเล็กจะบอกนะคะว่าเล็กทำอย่างไรสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ค่ะ วันนี้จะใช้ไข่สองฟองนะ เพราะว่า คือเราอยากบำรุงเป็นพิเศษนะคะ สำหรับมะม่วงที่ ติดดอกในปีแรกนะคะ ต้องการให้ติดผลนะ บางทีมันจะร่วงนะคะ แล้วเราก็ตีไข่เลย เอาทั้งเปลือกด้วยนะคะ สูตรนี้ทำแล้วเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ท่านผู้ชมทำตามได้เลยนะ น้อยหน่านะคะ พืชที่ติดผลนะคะ ทำได้หมดนะ ขนุนมะนาวมะกรูดนะคะ ทำได้ ทำสูตรนี้เลย จากนั้นนะคะจะเทลงไปเลยทำไมต้องตีเพราะว่าถ้าไม่ตีใส่ลงเป็นลูกมันก็ไม่กระจายมันไม่ทั่วถึงนะคะ ใส่ไข่สองฟอง เนาะในช่วงที่ ติดดอกออกผลนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีอะไรก็ได้นะคะใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ยังไม่พอแค่นี้นะคะสูตรนี้เด็ดจริงๆเราจะบำรุงนะคะให้ปุ๋ยบำรุงเข้าไปถึงต้นถึงรากให้รากดูดซึมเอาอาหารไปใช้เพื่อที่ว่าจะเก็บไว้เลี้ยงลูกของมะม่วงนะคะท่านผู้ชม อ่านี่นะคะท่านผู้ชมนี่คือปลาร้านะ ปลาร้าที่ เราใช้ในการทำกับข้าวนะคะ นี่ ใครไม่มีแบบใช้แบบปรุงก็ได้นะคะ นี่นะ เอาเป็นตอนเป็นชิ้นลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เล็กจะใช้เป็นน้ำเนาะ นี่นะคะ ใส่ลงไปตัวนี้มีแคลเซียมสูงโปรตีนนะคะท่านผู้ชมฟอสฟอรัสเนาะ นี่ค่ะ ปิดไว้ให้เรียบร้อย ไปซื้อที่ตลาดก็ได้นะคะหรือถ้าใครมีปลาร้าปรุงนะคะก็ได้เนาะจะได้สะดวก นี่ จากนั้นนะคะน้ำที่เล็กใช้ในการบำรุงเนาะ ก็เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวหรือน้ำล้างปลานะคะรับรองว่าสูตรนี้งามมากอันนี้ทัพพีสำหรับตักพวกเศษอาหารนะคะท่านผู้ชมตักปุ๋ยต่างๆเนาะเนี่ยค่ะให้ทำแบบนี้แล้วก็คนในนี้นะคะมันจะมีฮอร์โมนผักเนาะผักที่เป็นใบสีเขียวก็จะบำรุงนะคะ มีผักมีผลไม้มีเศษไข่นะคะไข่นี่ตัวดีเลยนะคะธาตุอาหารเยอะมากเลยอย่าทิ้งโดยเด็ดขาดนะคะเนี่ยเห็นไหมเล็กจะเก็บน้ำซาวข้าวไว้นะคะเป็นถังเลย ทุกวันนะ นี่เอาอีกนิดนึงนี่นะคะจะทำให้ดูแล้วก็อีกเอ่อถังนี้ก็เหมือนกันแนะนำเลยนะคะเนี่ยจะทำแบบนี้เนาะเศษอาหารต่างๆนะคะเราแยกออกจากถุงพลาสติก ดีมาก วันก่อนนะคะมีคนถามว่าเล็กบำรุงกุหลาบอย่างไรให้สวยได้ขนาดนั้นนี่แหละค่ะ ใช้เศษอาหารนะคะ นี่ใส่น้ำไว้ค่ะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นราทิ้งไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ วันห้าวันนะคะนานกว่านั้นก็ได้นะมันก็จะขึ้นรานะคะค่อยๆย่อยไปนะเราไปเทใส่เลยแล้วก็เวลาที่เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะมันจะป้องกันแมลงวันนะท่านผู้ชมดีมากนะคะสูตรนี้ทำให้แบบว่าพืชผักต้นไม้ที่เป็นออกดอกออกผลช่วยบำรุงไม้ผลนะคะเน้นย้ำไม้ผลเนี่ยจะเห็นผลดีมากนะเล็กทำทุกปีนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะมะม่วงก็ติดดอกแล้วเนาะออกลูกเล็กๆแล้วนะคะให้เอาไปใส่เลยอย่างน้อยนะคะท่านผู้ชมให้ปุ๋ยเนี่ยเดือนละครั้งนะคะเดือนละครั้งถ้าใครทำได้สองครั้งได้ยิ่งดีนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยบำรุงรากนะคะรากจะดูดกินอาหารจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยดีมากแล้วก็เป็นอาหารของไส้เดือนด้วยนะคะมันจะทำให้มีไส้เดือนมาอยู่ใต้ต้นไม้ของเราแล้วก็ไส้เดือนก็ ขี้ออกมานะคะ ขี้ออกมามูลไส้เดือนก็เป็นปุ๋ยไส้เดือนก็พรวนดินให้เราด้วย สูตรนี้ดีจริงๆนะคะ ไม่ต้องหมักเนาะ นอกจากว่าเราเก็บเศษอาหารไว้มันก็เป็นการหมักในตัวนะคะ ซึ่งพอเต็มแล้วเราไปใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ อ่า นี่นะคะที่โคนต้นนะคะ ประมาณสามปีนะคะ มะม่วงสามปี ไม่ได้ตัดนะคะ เดี๋ยว พามาดูตรงนี้ มันจะได้ชัดๆนะ ท่านผู้ชมดูนะ นี่ ก็ดูลักษณะใบนะคะ เล็กก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ติดลูกเล็กๆเต็มเลยนะคะ ก่อนหน้านี้คือเราเอาเศษอาหารต่างๆมาเทอยู่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมเทใส่ตลอดแล้วก็ รดน้ำตลอดนะคะ โอเค ทีนี้เรามาบำรุงและรดได้เลยนะ นี่เป็น เสาวรสนะคะ จะให้เลื้อยขึ้น เดี๋ยวเอาไปทางนี้ก่อน เราก็รดลงข้างๆนี้ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ไม่ต้องรดแบบ ตรงแบบว่า ติดกับโคนต้นเลยก็ได้ เพราะว่ารากฝอยออกหากินตามทรงพุ่มแล้วนะคะ นี่ รดลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็รดน้ำตามนะคะ อันนี้คือเศษอาหารไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าหลังบ้านเนาะ เนี่ยรดลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีอ่ะเดือนละสองครั้งแล้วเราก็รดน้ำนะคะ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคอกที่โคนต้นก็ได้และอย่าลืมนะคะ พวกเศษใบไม้เนาะ ถ้าใครกลัวมีแมลงวันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาเศษใบไม้แห้งอ่ะมาคลุมไว้นะคะ เห็นไหม เนี่ยต้นกล้วยต้นอะไรเนี่ย เห็นผลดีมากเลยนะคะ ดูนะคะโคนต้นกล้วยใหญ่มาก เนาะ เนี่ยค่ะ พวกใบกล้วยใบอะไรแห้งต่างๆ ก็เอาเป็นปุ๋ยได้เลยนะคะ นี่ อย่าลืมไปทำนะคะ สูตรนี้เล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่รักการทำเกษตรนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ